You're keeping me up at night, I'm calling in sick. 'Cause I'm sick in love, I must admit you got me spinning like a carousel. I, I'm upside down, go round and round and round and round. You're lightning, baby, don't you let me down. If you love me, let me good, good, good with the moon. When the sun comes up, then I'll
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องนานาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนานาเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์เราอีกครั้งหนึ่ง
พี่ๆน่ารักค่ะแล้วก็ผู้จัดทริปก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
อื้อหื อใช่ไหมน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมจะบอกเลยแบบว่าเจอทุกครั้งก็คือน่ารักมากนะเป็นคนที่แบบว่าหน้าสวยหน้าหวานพี่ชอบเวลาที่น้องยิ้มมากเลยบอกเลยใครๆก็ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมหลายคนต้องบอกเหมือนพี่ใช่ไหมอ่ะโอเควันนี้นะคะเราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตด้วยกันนานาชอบเซตไหนมากที่สุด
นานาชอบเอ่อเซตแรกค่ะ
เซตแรกทำไมถึงชอบเซตแรก
แบบมันเห็นหุ่นนานาชัดอะค่ะ
อ่าด้วยความที่เซตแรกมันแบบว่าเป็นวันพีซใช่ไหมมันจะแบบว่าคัดหุ่นวันพีซเว้าสูงแล้วแบบว่าสีสวยไงสีม่วงด้วยน่ารักตะมุตะมิเข้ากับน้องไงอ่าใช่พี่ก็ชอบนะแต่พี่ชอบทุกเซตเลยเพราะว่าน้องใส่ชุดไหนก็สวยอืมแล้วตอนนี้ค่ะทำอะไรอยู่บ้างคะ
อืมทำเยอะมากเลยค่ะก็จะมีรับงานถ่ายละครสั้นค่ะมีงานโปรโมทรีวิวสินค้าค่ะ
อื
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็อาจจะมีงานแบบไปแปลภาษาค่ะแล้วแต่ว่าเขาจะจ้างไปแปลเกี่ยวกับอะไรอะค่ะเป็นล่ามอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ม อ่า เป็นภาษาอะไรอืม
ก็ ภาษาอังกฤษค่ะ
อือหื
อังกฤษไทยไทยอังกฤษค่ะหรือว่าแปลเอกสารก็ได้ค่ะ
อ โอ้โฮเป็นนางแบบที่แบบว่ามากความสามารถจริงๆนะคะอาน้องก็ยังมีวันว่างอยู่นะคะจ้างได้ทำได้ทุกอย่างทำได้หลายอย่างมากเลยบอกเลยอาวันนี้นะคะเราก็ถ่ายกันสนุกมากเลยได้รูปเยอะมากๆเลยนะคะรอนะรอติดตามชมรูปสวยๆของน้องนานาที่เพจอมยิ้มทิพย์ของเรานะคะเราจะลงให้ดูกันและใครนะคะที่อยากมาถ่ายรูปสาวๆสวยๆของเรานะคะเข้าไปที่เพจอมยิ้มทิพย์ของเราแล้วก็ไปดูในงานกิจกรรมได้เลยแล้วก็จะมีทริปของสาวๆเยอะมากเลยนะคะก่อนจากกันไปนะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
subscribe ในช่องของเราก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
My arms like I won the lottery. Wonder if you ever get lightheaded at the thought of me, right? You feel so right. Insomnia, you're keeping me up at night. I'm calling in sick. 'Cause I'm sick in love, I must admit you got me spinning like a carousel. I, I'm upside down.